จะเป็นอย่างไรถ้าแก้วจัดบ้าน10แบบเดินวนจะมีใครตีแตกหรือไม่เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนี่คือแบบบ้านที่แก้วออกแบบด้วยตนเองครับก็ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยครับโดยการออกแบบนะครับเราจะจัดเป็นเดินวนครับมีกำแพง3ชั้นครับให้เดินวนได้2ชั้นครับชั้นนอกชั้นในแล้วก็เราจะทำการใช้เสาลาวานครับด้านในซึ่งการที่เราใช้เสาลาวานครับเราจะทำการป้องกันทหารทั้งสายบกและสายอากาศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นมังกรเปก้านะครับเราก็มีลาวาเส้นเดียวนะครับที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับเราใช้เป็นลาวา5เส้นนะครับเพื่อที่จะป้องกันทางฝั่งของตัวเล็กครับไม่ว่าจะเป็นมินเนี่ยนปลายหินขวานนะครับเราสามารถที่จะป้องกันได้ดีเลยครับแล้วก็การออกแบบเนี่ยแก้วแบบเป็นอย่างดีเลยนะครับก็ใช้ความรู้ที่มีทั้งหมดเนี่ยทุ่มเทไปกับการออกแบบเพื่อที่จะป้องกันให้ดีที่สุดเลย โดยแก้วจะให้ผู้ชมนะครับมาชมกันครับว่าถ้าแก้วป้องกันบ้าน10เนี่ยเราจะกันได้หรือไม่นะครับและจะมีใครตีแตกหรือเปล่าครับโดยแก้วจะไม่ใส่ฐานแคนเลยนะครับแก้วจะไม่ใส่ฐานเฝ้าแคนนะครับแต่ท่านผู้ชมจะใส่เพื่อที่จะป้องกันครับสามารถที่จะใส่ได้นะครับก็แนะนำใส่เป็น super minion 2ตัวนรกข้าหัว1ตัวและธนู5ตัวนะครับจะช่วยป้องกันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดู replay กัน เริ่มที่ท่านแรกนะครับเท็กเซนเทนเดนนะครับทำการใช้สูตร Queen Charge ขวานครับขวานเนี่ยตัวดีเลยนะครับตัวเดินบนเลยนะครับเพราะมันเปิดกำแพงยากครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเดินบนไหมโดยเขาใช้สูตร Queen Charge ครับปล่อย Queen ไปด้านซ้ายแล้วปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะชาร์จเข้าไปด้านขวาแล้วก็จะไปด้านบนมีการใช้พ่อมดลงไปเพื่อที่จะทำการตัดทางด้านบนนั่นเองแล้วก็ Queen จะเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าเขาจะใช้พ่อมดลงไปด้านล่างอีก3ตัวเพื่อที่จะเปิดกำแพง จากนั้นก็จะทำการใช้ระเบิดเปิดกำแพงเข้าไปแต่เขาใช้ระเบิดหมดแล้วนะครับฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปยังกำแพงชั้นที่2ได้ครับเขาปล่อยขวานมาแล้วนะครับขวานก็จะเข้าไปนะครับแต่เอ๊ะกำแพงยังไม่เปิดแล้วขวานจะไปทางไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับขวานเริ่มไปแล้วนะครับก็จะลงมาด้านล่างครับแล้วก็จะไปด้านขวานครับเดินวนตามที่เราวางแผนไว้เลย แล้วก็ไปด้านบนนั่นเองซึ่งขวานครับออกมาด้านนอกเละตุ้มเป๊ะเลยนะ เจอบ้านหลังนี้ไปนะครับถึงกับเวอร์เลยนะครับว่า ไม่ไหวเหมือนกันนะและดูเหมือนว่า Queen จะไปด้านซ้ายนะครับเจอกับเอ็กโบแต่นางฟ้าก็เอาอยู่เนาะดูด้านขวานะครับขวานของเขานะครับก็จะขึ้นไป แล้วก็จะเข้าไปด้านบนครับแต่เรามีเอ็กโบมี Queen ดักอยู่นะครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะเข้าไปด้านในได้นั่นเอง โอเค ขวานจะเข้าไปนะครับถึงกับต้องแช่ไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าขวานจะเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับเขาใช้ยาบ้าให้ขวานนะครับแต่ขวานซีแงแกตายลงไปหมดแล้วนะครับทำให้เขาต้องปล่อยคิงไปด้านบนเพื่อที่จะมาช่วยควีนนะครับควีนจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับก็จะเจอกับทางฝั่งของป้อมธนูนะครับเมื่อกี้ครับมีทางฝั่งของ กับดักลูกโป่งสีดำนะครับลอยขึ้นมาด้วยและป้อมพุกก็ยิงไปที่นางฟ้านะครับแต่โชคดีที่เขามีควีนครับกำจัดป้อมพูได้ ป้อมพุกก็อยู่ลึกหน่อยเนาะทำให้สามารถที่จะ ยิงมังกรยิงนางฟ้าได้เป็นอย่างดีเลยที่อยู่ด้านบนนะครับก็จะไป เดี๋ยวแก้วจะก่อไปเนาะก็จะเข้าไปนะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงบ้านได้คนนี้นะครับได้ไป1ดาว 64% นะครับได้ไป10ถ้วยเท่านั้นเอง มาชมท่านที่2กันต่อนะครับกับคุณชิโนลาร่านะครับโดยสุดที่ใช้นะครับใช้เป็นโกเลมเปกก้าขวานนะครับเป็นเปกก้าวันครับเรามาดูกันว่าเขาจะโจมตียังไงเขาเลือกที่จะปล่อยระเบิดลงไปก่อนครับแต่หารู้ไหมว่าตรงนี้ damage มันหนักครับเขาใช้ระเบิดลงไปทำให้กำแพงครับเปิดออกไปได้ครับแต่ได้เพียงแค่ชั้นเดียว และเขาใช้โกเลมใช้คิงใช้ขวานอีกแล้วนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเขามีแผ่นไหวนะครับสามารถที่จะเปิดกำแพงด้านบนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปด้านในได้ จากนั้นนะครับปล่อยโกเลมลงไป1ตัวและใช้พ่อมดลงไปด้านซ้ายด้านขวาปล่อยเปก้ายัดไปตรงกลางครับไปที่คิงของแก้วคิงของแก้วครับเป็นราชันพิกเซลนะครับก็ดับไปนะครับแต่ว่าเขาปล่อยเปก้าและปล่อยคิงไปด้านบน ซึ่งขวานเข้าไปนะครับแต่ก็เจอกับเสาลาวา5เส้นนะครับทำให้โจมตียากเลยนะครับแล้วเราก็มีลาวาเส้นเดียวนะครับที่โจมตีคิงได้ดีเลยเพราะว่าลาวาเส้นเดียวนะครับมันจะค่อยๆดูดเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะทำการทำให้ฐานที่เลือดเยอะๆนะครับตายลงไปได้ไวนั่นเอง ด้านบนนะครับเปก้าเข้าไปเจอกับเทสลานะครับก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับส่วนด้านล่าง พ่อมดนะครับขึ้นที่ไปก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับนี่ก็เป็นความภูมิใจในหนึ่งเดียวนะครับที่แก้วออกแบบมานะครับเขาไม่ได้ดาวนะครับเสียไป22ถ้วยนะครับแก้วก็ได้มา22ถ้วยนั่นเอง มาชมกันต่อนะครับโดยคนนี้จะเป็นบ้าน11กันครับเหมือนกันว่าบ้าน11ตีบ้าน10จะได้3ดาวหรือไม่เขามีทหารนะครับเป็นเลือตันหมดเลยนะครับรวมถึงคิงกับปูเดนครับแต่เขาไม่มีควีนนะน่าจะอัปเกรดอยู่นะครับเหมือนกันว่าเขาโจมตียังไงแต่เขาไม่มีฐานแคนนะ เขาใช้สายฟ้าครับลงไปที่ป้อมพูด้านซ้ายแล้วก็จะปล่อยลงไปด้านล่างครับ3ขวดครับก็สามารถที่จะพังป้อมพูได้นั่นเองจากนั้นครับเขาจะเข้าด้วยไหนเอ่ยก็จะโจมตีไปที่ ป้อมพูด้านขวาครับแล้วก็จะเหลือสายฟ้านะครับ2ขวดซึ่งเขาจะลงไปที่ป้อมพูด้านบนนั่นเองก็จะพังไปนะครับป้อมพูพังไป3ป้อมเลยเหลือเพียงแค่ป้อมเดียวที่เลือดไม่เยอะนะครับเขาใช้มังกรไฟฟ้าเข้าไปแล้วก็จะซัดไปนะครับแต่เขาลงไม่หมดนะเขาลงมาหน่อยนึงก่อนเนาะเพื่อที่จะตัดทางนะครับซึ่งด้านนอกเนี่ยแก้วได้จัดทางการ2ช่องครับทำให้มังกรไฟฟ้าครับไม่สามารถที่จะยิงชิงได้นั่นเองก็จะเสียเวลาครับเราก็จะมีป้อมพุเราจะมีควีนเราจะมีเอ็กโบนะครับที่คอยสร้างความเสียหายนั่นเอง เขาเข้ามาแล้วนะครับโดยปล่อยบอลลูนลงไปแล้วก็ด้านขวานะครับปล่อยคิงลงไปกระไฟฟ้าเข้าไปนะครับจะเข้าไปถึงบ้านครับแต่ด้านในมีเสาลาวานะครับ2ป้อมเลย ก็เป็นโซนที่อันตรายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะดูเหมือนว่าคิงจะไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ไฟฟ้านะครับที่อยู่ด้านบนจะเข้าไปนะครับแต่เครื่องกวาดอากาศก็พัดพาพัดพาพัดไปพัดมานะครับไม่สามารถที่จะโจมตีเสาลาวาได้พังนั่นเอง ที่แก้แปลกใจนะครับคือเขาปล่อยปูเดนครับมากับคิงเพื่อที่จะเลี้ยงชีวิตคิงนะครับแกก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงลงแบบนี้เนาะอาจจะเป็นสไตล์การเล่นไฟฟ้านะครับอยู่ด้านขวาก็จะถูกเป่ามานะครับแล้วก็จะเข้าไป คิงสามารถที่จะโจมตีกำแพงได้นะครับก็จะเข้าไปและบอลลูนนะครับก็จะเข้าไปเขาเลือกที่จะใช้ skill คัมพีมตะกับคิงแล้วก็บอลลูนนะครับเป็นอะไรที่แปลกน่าดูเลย มังกรไฟฟ้าเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีต่อไปนะครับดูเหมือนว่าคิงจะไปด้านขวานะครับบอลลูนจะเข้าไปแล้วก็มังกรไฟฟ้านะครับจะใส่เข้าไปแต่ว่าเครื่องกวาดอากาศนะครับมันแสบเหลือเกินมันเป่าไปเป่ามาครับเสาลาวาไม่พังลงไปทั้งสองป้อมเลยครับและเขาก็จบไปที่1ดาว 87% ครับบ้านหลังนี้นะครับไม่มีฐานแคนและสามารถที่จะ จัดมากันบ้าน11ตันได้นะครับก็สุดยอดเลยเดี๋ยวเราไปชมสักหนึ่งไม้กันต่อเนาะ มาชมไม้สุดท้ายกันต่อนะครับโดยเราเจอคุณไอรอนแมนครับทำการใช้สูตร Queen Charge Golem ปาหิน แล้วก็แม่มดนะครับโดยใช้ Queen ไปด้านขวานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแก้วมีจุดเด่นยังไงที่แก้วออกแบบมานะครับคำนวณมาเป็นอย่างดีนะกับบ้านหลังนี้ โดย Queen เข้าไปนะครับใช้นางฟ้าลงไป Queen ก็จะเข้าไปด้านในนั่นเอง ก็ใช้ระเบิดครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงเข้าไปนะครับแก้วไม่มีปัญหานะครับเขาสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับใช้พ่อมดตัดทางด้านซ้าย2ตัวนะครับแล้วก็จะใช้ธนูลงไปนะครับควีนเข้าไปด้านใน เขาก็จะรอครับเพื่อที่จะใช้ระเบิดลงไปนั่นเองเพราะเขาคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมีกับดักครับแต่ดูเหมือนว่าป้อมพูจะยิงมาที่นางฟ้านะครับก็เลยต้องแช่ไปนะครับและเขาไม่มีแช่แล้วนะครับจากนั้นควีนจะเข้าไปนะครับโดยเขาปล่อยโกเลมลงไปนะครับและควีนจะเข้าไป เขาปล่อยระเบิดลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวควีนจะเข้าไปด้านในกันนะครับโดยโกเลมจะไปด้านขวาโอ้เข้าไปด้านในนะครับควีนเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะให้ดูนะครับว่าที่แก้วแบบครับมันเป็นยังไงตอนนี้ควีนโจมตีไปที่เครื่องกวาดอากาศครับเขาใช้ยาบ้าก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแต่ควีนไม่สามารถที่จะโจมตีสารวาได้ครับเพราะแก้วจัดห่างจากกำแพง4ช่องครับทำให้ควีนไม่สามารถที่จะยิงไปถึงเสาลาวาได้ครับอันนี้คือความรู้ที่แก้วได้มานะครับแล้วก็ออกแบบเนาะทำให้ควีนครับเดินอ้อมไปด้านบนเลยถ้าเสาลาวาพังครับก็น่าจะดีนะเพราะนางฟ้าจะได้ไม่ตายลงไปแต่ว่าคนออกแบบมันเจ๋งอะนะ <laughs> โคตรโม้เลยว่ะโอ้ยอวยตัวเองก็เป็น แล้วก็ด้านซ้ายนะครับสารวาโจมตีไปที่ ผู้กล้านะครับแล้วก็ทางฝั่งของทหารครับไม่ว่าจะเป็นแม่มดปลาหินครับทำให้เขาเข้าไปยากเลย ควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้ skill หายตัว ซึ่งเขาจะมีปลาหินอยู่นะครับซึ่ง เสาละวานะครับจะโจมตีไปที่ฐานตัวเล็กๆก่อนเลยครับเพราะว่าปลาหินมันอยู่ไกลและควีนก็จะออกไปด้านนอกนั่นเองเดี๋ยวเรากอก่อนเนาะโอเคควีนจะออกไปนะครับก็จะเก็บไปได้ รอบบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง จากนั้นครับควีนโจมตีกำแพงครับแล้วก็จะ เข้าไปนะครับโดยควีนจะซัดกำแพงต่อนะครับแล้วก็จะไปเจอกับเสาละวานครับแต่เวลาจะหมดแล้วนะครับเหลือ8วีนะครับเขาโจมตีไปที่บ้านและบ้านก็จะ พังลงไปนั่นเองแต่เวลาไม่พอครับแต่เขาก็ตายหมดแล้วนะครับแล้วก็ได้ไป2ดาว 98% ครับนี่คือบ้านที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับที่มาตีบ้านแก้วแล้วได้2ดาว 98% ครับแต่อย่าลืมว่าเขาเป็นบ้าน11นะครับที่ผู้กล้าทหารค่อนข้างโหดเลยและนี่ก็เป็นผังบ้าน10แบบเดินวนที่แก้วนำเสนอมามากเลยนะครับแก้วได้ใส่ลิงก์จัดบ้านไว้ในคำอธิบายครับท่านใดที่จะลองเอาไปใช้นะครับก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปใช้ได้เลยนะครับแก้วแนะนำนะครับว่าถ้าจะป้องกันดีที่สุดนะครับให้ใส่ทหารแคนอาจจะใส่เป็นลาวาก็ได้นะครับหรือว่าถ้าขอได้นะครับก็ให้ขอเป็น super minion 2ตัวนะครับแล้วก็นรักข้าหัว1ตัวกับตัว5ตัวจะช่วยป้องกันได้อย่างบ้าคลั่งเลยนะครับยังไงก็ใช้แล้วดีไม่ดียังไงสามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกแก้วได้เลยหากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้วสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest. Till we drink from the Up of the winner, hey, clash tonight, clash tonight.